ครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ วันที่ 9 สิงหานะครับ ผมบอกไว้ด้วยแล้วกันเนาะว่า 9 สิงหา 9 สิงหาคมสำหรับวันนี้นะครับผม 2017 แล้วกันเนาะ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วว่ามันคือวันนี้ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตามนี้นะครับ ก็เป็นการตั้งเวลา auto save สำหรับ Word 2016 ที่ผมบอกว่าเป็น Word 2016 เพราะว่า ผมเอา ตัว 2016 นี่เนาะมาโชว์ สำหรับใครที่ใช้อะไรที่แตกต่างจากผมนี่ก็ผมก็ต้อง ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้กันด้วยแล้วกัน ผมจะพิมพ์ว่า power โอเค i9 เดี๋ยวมันจะผิดคอนเซปต์ครับ ก็ต้องเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนเดิม เกี่ยวกันไหม ก็สำหรับทริปคอมพิวเตอร์นี่ผม ห่างหายไม่ได้เว้นว่าไม่ได้ทำมานานแล้วเนื่องจากช่วงนี้ก็ทำหลายอย่างอย่างที่หลายๆคนรู้ด้วยแหละ อย่างที่ถ้าลองใครดูchannel ผมเนาะก็จะเห็นว่าช่วงนี้ผมแยกย่อยเยอะแยะมากมาย ก็จะมีบิตคอยมีอะไรพวกนี้มาลงทุนมาเล่นด้วย แล้วก็ เว็บพวกรัสเซียอะไรเงี้ยก็นะอะไรที่เป็นรายได้ผมบอกเลยผมทำแม่งหมดแหละ โอเค ก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Word 2016 นี่เนาะมันดียังไง แล้วมันมี auto save auto save ที่ผมบอกว่าเอ้ยมันมีมานานแล้วมันมีตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เอามาโชว์ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น อันนี้ผมไม่ได้ทำ shortcut ไว้นะเพราะฉะนั้นผมขอหาแล้วกันครับนี่ครับ Word 2016 ก็สำหรับในส่วนนี้เนาะนี่แล้วกัน ผมเปิดเอกสารเปล่ามาแล้วกันทำไมหน้าขาวซะขนาดนั้น ก็สำหรับเอกสารเปล่าที่ผมเปิดมาเนาะ ก็จะมาชวนทุกคนตั้งเลย อันนี้ของผมเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเนาะ จริงๆถามว่าผมรู้ทุกตัวไหมผมรู้ทุกคำแปลไหมผมก็ไม่รู้หรอก แต่ทำไมผมถึงใช้ภาษาอังกฤษอย่างนั้นให้ผมมันคุ้นชินสักหน่อย เพื่อที่แบบพอรู้ว่า อันนี้มันไว้ทำอะไร โอเค วันนี้ auto save auto save ง่ายมากเลย จริงๆ สอนไม่ถึงพาทำไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำโอเคมาแล้วเนาะพอเปิดเข้ามา ให้คุณมาดูตรงเนี้ย อันนี้ผมขอพิมพ์ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าของผมตอนนี้ผมตั้ง auto save ไว้อยู่ที่ 1 นาที ปกติค่า default ของมันจะคือ 10 นาที ถ้าลองคุณเปิดมา แล้วคุณพิมพ์งานได้ 9 นาทีไฟดับ หมายความว่าไง auto save ยังไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางได้งานคืนแน่นอน อันนี้ผมพิมพ์เลยนะว่าทดสอบ เดี๋ยวผมจะจำลองด้วยว่ามันดับไปแล้ว ทดสอบ การ ใช้งาน เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าพิมพ์ไม่ถูกหลัก Auto Save Word 2016 โอเค โดย i9 โอเคครับผม ตอนนี้ บอกว่าโอเคทำไม โอเค แล้วจะขยายเพื่อ ให้ตัวใหญ่ๆเนาะทุกคนจะได้เห็นด้วย อุ๊ย ใหญ่เกินไปละ ใหญ่เวอร์ไปละ โอเค นี่ครับ อ้าว เป็นภาษาไทย เฮ้ยทำไมอยู่ดีเป็นภาษาไทย เฮ้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมื่อกี้นั่นไง คือมันเหมือนฟังก์ชันนี้มันอยากจะทำงานแต่มันไม่ทำงาน ช่างมันเถอะ จริงๆ ภาษาไหนผมก็ใช้ได้เหมือนกันหมด ถ้าลองเป็นภาษาไทยนะ ให้คุณมาที่นี่ แล้วมาที่คำว่าเพิ่มเติมเนาะ แต่ถ้าลองเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะ ให้คุณกดมาที่ไฟล์ ถ้าลองเป็นภาษาไทยมาที่แฟ้มนะครับ แต่ภาษาอังกฤษมาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ option แต่ว่าเป็นภาษาไทยจะบอกว่าเพิ่มเติม ให้คุณมาที่นี่ ในเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี general ค่าตั้งต้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ แล้วก็จะมี display เนี่ย พวกเนี้ย ก็ให้คุณมาที่ save นะครับ หรือว่า ก็น่าจะเป็นบันทึกนั่นแหละ ถ้าเราเป็นภาษาไทยเนาะ ให้คุณมาที่ save เนี่ยครับ คุณเห็นตรงนี้ไหม ที่มันติ๊กไว้ว่า save auto recover information นี่แหละ ตรงนี้แหละ อะไรเนี่ย if เหรอ ไม่บอกนะผมแม่นภาษาอังกฤษโคตรอะ เนี่ยครับ ตอนนี้มันตั้งเป็นอะไรนะ ตั้งเป็น 10 นาที แล้วนี่ครับ เป็นนามสกุลที่มันจะเซฟ ก็คือผมให้มันเป็น default เลย ก็คือเป็น .docx .docx แล้วก็ให้มาเซฟไว้ที่ไหน เนี่ยครับ เซฟไว้ที่นี่ data app roaming Microsoft Word เนี่ยครับ auto save มันจะเซฟไว้ในนี้ ซึ่งชื่อของมันเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันจะชื่ออะไร ถ้าลองเราไม่ตั้งชื่อ มันก็จะเซฟไว้ในนี้อยู่ดี ถ้าลองเราตั้งชื่อ มันก็เซฟไว้ในนี้อยู่ดี มันไม่ได้เซฟให้ของเรานะ มันจะเซฟใส่ในโฟลเดอร์เนี้ย โอเค เราก็เปลี่ยนครับ 10 นาทีมันนานไป ผมใช้แค่ 1 นาทีก็พอ ทำไมเหรอ บางคนพิมพ์อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนาะ บางคน โอ้โห พิมพ์เร็วมากเนี่ย 10 นาที ได้เกือบ 7 หน้ากระดาษ พิมพ์ไป 6 หน้ากระดาษไฟดับเป็นไงล่ะ ตาย เปิดมาพิมพ์ใหม่ สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถึงแม้ทุกวันนี้บางคนอาจจะแบบใช้วิธีการพิมพ์ผ่านWord ของ Word ของไอ้นี่เนาะ Google เอกสารเนาะ Google Doc Google Document เนาะ นั่นแหละครับ บางคนอาจจะใช้วิธีนั้น แต่ว่าบางคนก็แบบยังจะใช้วิธีเดิมอยู่ เพราะว่าเขาพิมพ์เร็วไง ผมก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เลยว่าจะสะดวกแบบไหน บางทีผมก็ใช้สมาร์ทโฟนพิมพ์ก็ได้ โอเค พอเสร็จตรงนี้เนาะ นี่แหละไม่ทำอะไร เพราะว่าปกติมัน save อยู่แล้ว มันติ๊กอยู่แล้ว แต่มันติ๊กเป็น10 นาที คุณกดโอเคไปครับ เท่านี้ เท่านี้เอง ผมบอกแล้วไม่มีอะไรจริงๆ อันนี้ เดี๋ยวนะ ผมกลับไปก่อน ผมขี้เกียจพิมพ์ ผม copy ข้อความไว้ก่อน อันนี้ครับผมก็เลือกไฟล์ เครื่องผมเหมือนช้าๆนิดนึง ผมเปิดโปรแกรมไว้เยอะ อ๋อ มันไม่มีอันนี้ใช่ไหม มันไม่มีให้ผมออกใช่ไหมอ๋อ นี่ครับ close ผม close ออกไปเลยนะ มันจะถามว่าคุณจะ save ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ save อันนี้คือผมเข้ามาตั้งให้มันเป็น1 นาทีแล้ว ครั้งต่อมาก็คือมันจะจำค่านี้ไว้ คอยดูนะ มันจะจำค่านี้ไว้ ผมรอเวลาไป7 นาทีแล้วล่ะ อธิบายอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วทำไมเครื่องผมมันค้างอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ได้มีอะไรเลย โปรแกรมที่ทำอยู่ข้างหน้านี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังนี่เยอะแยะเลยเนี่ย เพียบ โอเคนะครับ ก็นี่ครับปิดไปเลย เสร็จแล้วผมก็มานี่เลย มา Word เลย W นี่ครับ Word 2016 ผมเปิดขึ้นมาแล้ว ผมเลือกเป็น Blank Document เป็นเอกสารเปล่าๆ มาที่เดิมนะครับผม มาที่แฟ้ม มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Option แล้วก็มาที่ Save เห็นไหมครับ มันเป็น 1 นาทีแล้ว คือต่อไปคุณไม่ต้องกลัวแล้ว ผมกด Cancel ไปเลย เพราะว่ามันเป็น 1 นาทีแล้ว เนี่ยครับ ผมวางลงไป ช่วงนี้ทำไมเหรอ ก็แล้วแต่ครับ ใครจะทำอะไรก็ได้ แต่ผมใช้รอแล้วกัน ผมจะไอแล้ว ต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้เป็นหวัด เจ็บคอมาก เสียงก็ไม่ค่อยกลับมาเลย ยอมรับจริงๆว่าตอนนี้สุขภาพ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พยายามที่จะออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองกลับมาฟิตเหมือนเดิม หลังจากที่แบบหักโหมใช้ร่างกายมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สายตา การใช้กล้ามเนื้อ การนั่งกับเก้าอี้ทั้งวันอะไรเงี้ย จริงๆทำงานออฟฟิศแบบนี้ไม่สนุก ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอมันผ่านไปเลข 40 แล้วกันเพื่อชัวร์ๆว่า เอ้ย มัน auto save แน่นอน ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ save นะครับ จะเห็นนะครับว่าเนี่ยครับ มันยังเป็น document 1 ก็คือมันเป็นเอกสารที่เพิ่งเปิดขึ้นมา ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนั่นเอง เดี๋ยวเนาะ ตอนนี้ 39 ละ เดี๋ยว 40 แล้วผมจะจำลองว่าไฟดับแล้ว หรือว่า Word มีปัญหา โอเค 40 ละนี่ครับ ผมกด Control Alternate Delete แล้วมานี่เลยบังคับมันปิดเลยเนี่ยครับ Microsoft Word 32 บิตใช่ไหมผมกด End Track End Track คือบังคับมันหยุดอะเห็นไหมครับ ผมบังคับมันหยุดแล้วนะเมื่อกี้คอยดูนะ ว่ามันจะเซฟให้ผมไหม auto save ให้ผมหรือเปล่า คือผมมันยังไม่ได้เซฟชื่อนะ หลายคนก็คงจะดูทันเนาะ ถ้าลองฟังเดี๋ยวผมขี้หมูอาจจะไม่ทันก็ได้ ผมก็เปิดหน้า blank ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ Document Recovery เห็นไหมครับ มันมาแล้ว นี่แหละครับ แค่ง่ายๆ แค่นี้เอง จริงๆก็คือมันสามารถไปประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นExcel PowerPoint หรือว่าจะเป็นอะไรอะ Access ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะ เนี่ยครับ ก็คือเหมือนกันเลยมาที่ Option สำหรับวันนี้ก็คงจะมีทริคง่ายๆ สั้นๆ เพียงเท่านี้แหละ สั้นมาก 10 นาทีอะมาฝากทุกคนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมอ้าวเดี๋ยวนะ นี่ครับ เวลาจะปิดเนาะมันจะถามครับเนี่ย มันจะถามว่าคุณจะเก็บเอาไว้ไหม ก็คือถ้าลองไม่เก็บก็คือตอบ no remove the file ไปเลย ก็ไม่ต้องช้าไม่ต้องเก็บ ถ้าลองจะเก็บไว้ก็คือตอบเนี่ยครับ yes yes ก็ถ้าลองตอบ yes นี่มันจะเรียกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมผมไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เพราะว่ามันจะมีอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวคลิกดูก็ได้ ลืมให้ทุกท่านดูเห็นไหมครับ คือข้อความอยู่ครบ นี่แหละครับเป็นข้อดี เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเอกสารพวกนี้เยอะๆ บ่อยๆ นานๆ แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะฟ้าผ่าปุ๊บปั๊บมา หรือว่าแค่ฝนตกบางคนแค่ฟ้าร้องเฉยๆแม่งไฟน้อยใจละหายไปเลย ก็เอาวิธีนี้ไปใช้เนาะสำหรับวันนี้ผม i9 ก็คงต้องขอลาใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะถามมาในแฟนเพจอันนี้ผมก็ได้ว่าเนาะผมยินดีที่จะตอบนะครับ บางทีแต่ถ้าลองแบบคำถามเกรียนๆอะไรอย่างนี้ก็ขอผ่านแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปแล้ว